สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องททบห้าครับเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากสนามมวยราชดำเนินนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ จะพบกับเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับเป็นทางฝั่งคอลัมน์ผ้าเบรกคอมแพค จะพบกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นทางฝั่งพรวิเศษสโชคมีชัยจะพบกับเด็กดอยเทียนมวยไทยและคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนจะพบกับหยกผ้าเบรกคอมแพคนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูฝั่งยอดพยัคฆ์กันก่อนครับ ยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับนักชกจอมเก๋าวัย ยี่สิบเก้า ปีครับมวยจากอำเภอควนโคนจังหวัดสตูลผลงานฟอร์มหลังของยอดพยัคฆ์รายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับฟีโน่ชอเกตวีนา จากนั้นมาเสมอกับโลโบคอปออุดุดรสุดท้ายนี่แจ้งเกิดได้ครับมาชนะที่สามสิงห์อีสาน วี เค เขาใหญ่ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมาสามผลงานหลังนี่สามรสชาติเลยนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นรุ่นน้องครับเป็นเจ้าเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับหรือเดิมๆก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าเพชรหนองคอมนายแพทย์วีระชนนะครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรกำนันรายนี้ก็ไปเดินสายเป็นเพชรภูทรนะครับโดยที่ฟอร์มหลังก็มีชนะที่สาม เพชรนิรันดร์สอสุจิมาวิทย์จากนั้นก็มาชนะที่สามครับปานดำสวนน้ำทันคีรีที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี่ไปชกที่ภูทรอีกครั้งก็ไปแพ้คะแนนให้กับราชันสอสมนึกที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังฟอร์มและผลงานก็มีชก ภูทรบ้างเมืองกรุงบ้างสลับกันไปนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับเป็นประเภทสดกับเก๋ามวยเก่าเกมรุ่นพี่ก็อยู่ทางฝั่งเจ้ายอดพยัคฆ์นะครับรายนี้เป็นมวยที่ประสบการณ์สูงกระดูกมวยดีเป็นมวยเก่ามวยเก่าที่ชกมานานนะครับดีกรีนี่ก็แชมป์อ้อมน้อยแชมป์ช่องเจ็ดสีเลยนะครับเป็นมวยทางขวาที่อาวุธมวยหนักแรงนะครับแล้วก็ลำหักลำโค่นนี่ดีมากๆรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรกำนันครับรุ่นน้องครับรายนี้ก็เป็นมวยเก่ามวยเก่าเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ก็ห่างหายเรือสังเวียนจากเวทีมวยเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆแต่ว่าเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ได้มาโชว์ที่ เมืองกรุงเอาไว้แล้วสำหรับเจ้าเพชรกำนันรายนี้ก็เป็นพระเอกภูธรนะครับเป็นมวยทางขวาเป็นมวยที่กล้าเตะกล้าต่อยกล้าแลกกล้าชนอาวุธมวยก็ดูว่าจะหนักแรงเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าดูกันที่ความต่อเนื่องหรือความสม่ำเสมอในเมืองกรุงเนี่ยเจ้าเพชรกำนันจะจะดูว่าเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกเนี่ยก็ดูว่าความสูงความยาวนี่ยอดพยัคฆ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับส่วนเพชรกำนันนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าช่วงชกดูว่าเจ้าเพชรกำนันจะดูได้เปรียบช่วงได้สูงได้รอยกว่าเล็กน้อยนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบเป็นแล้วผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้ายอดพยัคฆ์นะรุ่นพี่กระดูกมวยดีแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับเป็นมวยที่ลำหักลำโค่นดีแล้วก็เป็นมวยที่มีวินาทีทองด้วยนะครับสายบู๊สายลุยครับไม่ยืนคุยให้เสียเวลาเตะขาเจาะยางมีหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องตัดลำตัวใกล้ๆมีศอกอันตรายส่วนในก็ดูว่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบลูกบู๊ลูกสู้ลูกดุดันเนี่ยดูว่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้บทเบียดกันมาแล้วเสียสีกันมาแล้วน้องทีพิธีมองว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับชอบทางฝั่งเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์มองดูว่าชนะเจ้าเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับมาดูฝั่งคอลัมน์ก่อนครับคอลัมน์พระเบกคอมแพคนะครับหรือคอลัมน์พรัญชัยนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับมวยจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของเจ้าคอลัมน์ครับรายนี้ก็มีชนะที่สองมาลัยทองนุ้ยสิงห์มุมเมืองนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นก็มาเสมอกับสิงห์อีสานออุรุดรสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับโรโบคอปออุรุดรครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมีนาคมหกเจ็ดที่ผ่านมา ช่วงหลังฟอร์มและผลงานนี่ก็ชนะหนึ่งครั้ง เสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับสามไฟหลังนี้สามรสชาติส่วนคู่ชกวันนี้เป็นรุ่นน้องครับเป็นเจ้าเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์หรือเจ้า เพชรแสนชัยโรงเรียนผู้วิทยาหมอบอมเถินลำปางตัวเดียวกันนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับผลงานช่วงหลังของเจ้าเพชรแสนชัยครับรายนี้ก็มีชนะคะแนนซูเปอร์บอยต่อสุรัตน์จากนั้นก็มาชนะคะแนนโรโบคอปออุรุดรสุดท้ายที่ชนะคะแนนตาลเดี่ยวไก่แจ้รังสิตที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานและก็ฟอร์มนี้ดูว่าจะสดแรงขึ้นมานะครับระยะนี้ฟอร์มสดมากไม่แพ้ใครชนะมารวดเลยนะครับคู่ที่สองของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับก็เป็นประเภทสดกับเก๋าอีกคู่เก๋าเกมรุ่นพี่นี่ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าคอรัมนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธแรงครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรำหักลำโค่นดีแล้วก็ดุดันขยันความพยายามนี่ก็ดูใช้ได้ด้วยคอลัมจะได้ในเรื่องของลูกหนักลูกแรงครับลูกบู๊ลูกสู้แต่ว่าความรวดเร็วสภาพร่างกายความสดแล้วก็ฟอร์มการชกความต่อเนื่องเนี่ยเจ้าคอลัมจะดูว่าเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพระรันชัย ส่วนผู้ชกเจ้าเพชรแสนชัยครับรุ่นน้องครับแฝดจากโคราชนะครับรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นมวยประเภทตั้งรับเก็บกันฝีมือเชิงดีคล่องแคล่วเข้าออกเร็วอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องรายนี้จะได้ในเรื่องของจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือแล้วก็ ความรวดเร็วนะครับประเภทฉับฉวยครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเจ้าเพชรแสนชัยนี่จะดูเป็นรองนะครับแล้วเพชรแสนชัยเนี่ยเป็นมวยฝีมือต้องขยันโต้ขยันเถียงนะครับแล้วต้องไม่ถอยเยอะไม่ตั้งรับไม่ประหยัดอาวุธมากจนเกินไปด้วยนะครับถ้าไม่ค่อยโต้ไม่ค่อยเถียงเน้นตั้งรับมากไปก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกนะครับคอรัมนี่หนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนเจ้าเพชรแสนชัยนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าช่วงชกเพชรแสนชัยจะดูได้เปรียบครับดูได้รอยกว่าเล็กน้อยคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่อีกหนึ่งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับ ผมเอาชอบไปทางฝั่งรุ่นพี่นะครับอย่างเจ้าคอลัมน์นะคือเป็นมวยที่อาวุธแรงครับเข้าก่อนได้ได้รุ้นก่อนเป็นมวยที่เตะขาเจาะยางแรงมากแล้วหมัดนี่อันตรายทุกวินาทีเลยนะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายหมัดขวานี่ลุ้นนับน็อกหรือไม่ก็ลุ้นพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเป็นมวยที่ขยันความพยายามดีด้วยส่วนคู่ชกเจ้าเพชรแสนชัยเนี่ยรุ่นน้องครับผิวได้ผิวไปครับเตะได้เตะไปหยุดเตะหยุดผิวเมื่อไหร่นี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้ทันทีนะครับวันนี้ต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีครับถ้าโดนลูกหนักลูกแรงของรุ่นพี่เข้าไปแล้วสะดุ้งจักจี้หรือโครงเคงวูบวาบนิดเดียวเมื่อไหร่ก็ดูว่าจะเสร็จได้ทันทีนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่รุ่นพี่อย่างคอรัมพระเบกคอมแพคครับทีทีดูว่าหนักแรงกว่าปะทะกันมาแล้วมากยกน่าจะดีกว่าคู่ชกในวันนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับ มาต่อที่คู่ที่สามครับคู่รองของรายการคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งเจ้าพรวิเศษก่อนครับพรวิเศษสอโชคมีชัยครับหรือเจ้าพระแสงเล็กหรือเจ้าแสงตัวเดียวกันครับนักชกวัยสิบเก้าปีมวยจากอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของพรวิเศษครับรายนี้ก็มีชนะคะแนนฤทธิชัยครัวจิรพัฒน์ซีฟู้ดจากนั้นก็มาแพ้น้องที่สามครับให้กับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่มาชนะที่สี่ครับเพชรศรีนินตอคงอินที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมาผลงานสามไฟหลังชนะสองครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นเด็กดอยเทียนมวยไทยครับนักชกรุ่นพี่วัยยี่สิบเจ็ดปีมวยจากเมืองจังหวัดตราดนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเด็กดอยครับรายนี้ก็มีเสมอกับหนึ่งภูสิงห์วัวเทคโนหลวงปู่สวงที่ศรีสะเกษจากนั้นก็มาชนะที่สองครับเด่นณรงค์สอเจริญเดชมวยไทยสุดท้ายนี่ฟอร์มสดต่อเนื่องครับมาชนะที่สี่เจ้าฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่ราชดำเนินครับเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังฟอร์มและผลงานนี้ก็ชนะน็อกไปสองครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งช่วงนี้ดูว่าฟอร์มจะสดแรงขึ้นมานะครับคู่รองของรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ก็เป็นประเภทสดกับเก๋าอีกคู่ครับแต่ว่าคู่นี้เป็นมวยทางเดียวกันครับซ้ายเจอซ้ายมวยทางซ้ายหนุ่มแน่นหนุ่มสดฝีมือนี่อยู่ทางฝั่งเจ้าพรวิเศษนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดครับแล้วก็เชิงดีซ้ายแม่นซ้ายหนักแรงครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบเป็นมวยที่คล่องแคล่วเข้าออกไวทักษะหลักเหลี่ยมดีฝีมือสายตาเยี่ยมแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยจะเป็นรองนะครับแกเป็นมวยที่ต้นๆเนี่ยพอได้นะครับแต่ว่าเวลาโดนเสียดสีไปแล้วยืดเยื้อไปหรือเจอหนักแรงๆเนี่ยมี ยุบมีย่นแล้วก็มีถอดใจให้เห็นนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยส่วนผู้ชกเจ้าเด็กดอยครับรุ่นพี่ครับรายนี้ก็เป็นมวยทางซ้ายเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นมวยทรงบู๊เตะนำต่อยตามอาวุธมวยหนักแรงหมัดศอกนี่อันตรายครับแล้วก็ลุ้นนับน็อกได้ตลอดแล้วก็เป็นมวยที่ขยันความพยายามดีด้วย เด็กดอยนี่จะได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้ลูกหนักลูกแรงหัวจิตหัวใจแล้วก็ ความขยันความพยายามนะครับแต่ถ้าพูดถึงจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงชกเนี่ยเจ้าเด็กดอยจะจะดูว่าเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเชียนมวยไทยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกพรวิเศษหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนเด็กดอยนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าช่วงชกพรวิเศษจะดูได้เปรียบครับได้สูงได้รอยกว่านะครับ คู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายเป็นประเภทบู๊กับบุญนะครับศิลปะประพระกำลังครับถ้าชอบประเภทมวยฝีมือเชิงดีแล้วก็อาวุธมวยสวยงามทรงมวยยินมวยสวยนี่ก็พรวิเศษเลยครับแต่ชอบประเภทมวยซ้ายเชิงไม่สนชนลูกเดียวแล้วก็ซ้ายหนักซ้ายแรงประเภทตุ๊บตับไปเรื่อยนี่ก็ต้องเด็กดอยเลยนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบไปทางฝั่งรุ่นพี่อย่างเด็กดอยนะคือชอบที่ลูกหนักลูกแรงครับแกเป็นมวยที่สู้ดีแล้วก็มีขึ้นตลอดเป็นมวยที่ความขยันความพยายามนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับต้นๆแกมีเตะขาเจาะยางครับแล้วก็มีหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องนะครับแล้วก็อาวุธมวยนี่ออกเป็นชุดเลยเป็นมวยที่รำหักลำโค่นดีมีวินัยทองแล้วก็ได้ลุ้นตลอดคู่ชกพรวิเศษเนี่ยเป็นมวยที่หลักเหลี่ยมฝีมือเชิงชกดีสายพิ้วครับแต่ว่าโดนแล้วก็ไม่ค่อยดีครับเจอหนักๆแรงๆมีจักรจี้แล้วก็มีแกว่งมีโครงเคลงมีวูบวับให้เห็นนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่เจ้าเด็กดอยเชียนมวยไทยครับเสียสีไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วน้องทีพี่พี่ทีปะทะกันไปไปปลายน่าจะดีกว่าคู่ชกนะครับวันนี้มองด้วยชนะเจ้าพรวิเศษสอโชคมีชัยนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับมาดูฝั่งเจ้าเพชรทองหล่อกันหน่อยครับเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหรือเจ้าเบิกบานโจนูโวนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีครับมวยจากอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรทองหล่อครับรายนี้มีชนะคะแนนก้องศึกแฟร์เทคจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับนักรบแฟร์เทคนะครับในรายการวันสุดท้ายนี่มาชกในรูปแบบห้ายกครับมาแพ้คะแนนให้กับซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังฟอร์มและผลงานของเจ้าเพชรทองหล่อก็มีชกสามยกบ้างห้ายกบ้างสลับกันไปส่วนคู่ชกวันนี้เป็นรุ่นพี่เลยครับนี่คือเจ้าหยกพาเบกคอมแพคหรือเจ้าหยกพรัญชัยนักชกจอมเก๋าวัยสามสิบปีครับมวยจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานฟอร์มหลังของหยกครับมีชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอพาราชจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนให้กับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตที่บุรีรัมย์นะครับสุดท้ายเข้ามาชกเมืองกรุงก็มาแพ้คะแนนให้กับลุ่งแสงตะวันสอพาราชที่ช่องเจ็ดสีเมื่อเดือนธันวาคมปีหกหกที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ห่างหายหรือสังเวียนไปพักใหญ่ๆเลยนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ก็เป็นประเภท ซ้ายกับขวานะครับสดกับเก๋าอีกคู่นะครับคู่นี้มวยทางซ้ายนะครับรุ่นน้องก็อยู่ทางฝั่งเจ้าเพชรทองหล่อนะครับเป็นประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะนำปั้มตีหมัดศอกแรงนะครับคือเพชรทองหล่อเนี่ยเป็นมวยทางซ้ายที่ดูว่าแข้งวงนอกเนี่ยจะวางแม่นด้วยนะครับแล้วจังหวะวงในก็มีตีสู้แล้วช่วงหลังไปชกรายการวันครับมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมก็ดูว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับรายนี้ได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของความต่อเนื่องความสม่ำเสมอด้วยนะครับเพชรทองหล่อนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนผู้ชกเจ้าหยกครับรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นมวยเก่าเกมครับพื้นเพเดิมก็เจ้าหยกวิทยาครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเมื่อก่อนนี้ก็เดินเสียบเดินแทงครับแต่พออายุมวยเยอะขึ้นก็ปรับสไตล์ครับมาเล่นฝีมือช่วงหลังก็ลุกได้รับเป็นครับอาวุธมวยนี่ดูจะครบเครื่องคล่องหยกก็เก๋าเกมครับมีนอกมีในแต่ว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความต่อเนื่องเนี่ยดูเป็นรองนะครับแกห่างหายเรือสังเวียนไปพักใหญ่เลยครับวันนี้กลับมาเคลื่อนไหวหายใจอีกครั้งก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังเนี่ยจะเร่งขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับหยกนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัย คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกดูไม่ห่างนะครับดูใกล้เคียงกันครับเพชรทองหล่อนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ส่วนหยกนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้สดกับเก๋าซ้ายกับขวาครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรทองหล่อนะครับรุ่นน้องครับช่วงหลังผลงานแล้วก็ฟอร์มถึงแม้ว่าจะแพ้มั่งชนะมั่งแต่ว่าร่างกายเนี่ยได้เคลื่อนไหวอยู่อยู่ตลอดนะครับดูว่าความต่อเนื่องจะจะมีมากกว่านะครับจังหวะวงนอกเพชรทองหล่อมีแข้งซ้ายนะครับซ้ายยาวซ้ายยาวนี่เป็นอาวุธนำครับแล้วก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยเปลี่ยนเกมได้ตลอดรวมถึงจังหวะจับในปั้มตีก็ดูว่าแข็งแกร่งรวมถึงความขยันความพยายามก็ดูว่าดีนะครับเจ้าหยกนี่ก็มีทั้งนอกมีทั้งในวันนี้ก็เตะได้เตะไปพิ้วได้พิ้วไปนะครับแล้วถ้าเจ้าหยกยุบย่นนิดเดียวเหี่ยวแผ่วเมื่อไหร่ก็ดูว่าจะเสร็จได้ทันทีเพราะว่าผลงานแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังของเจ้าหยกเนี่ยต้นๆเนี่ยพอได้นะครับแต่ว่าเวลาโดนบทเบียดเสียดสียืดเยื้อไปเนี่ยก็ดูว่ามียุบมียดมีเหี่ยวมีแผ่วนะครับสภาพร่างกายดูว่าจะเป็นรองนะครับคู่เอกนำรายการวันนี้ก็เลยมองไปที่เจ้าเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับมองดูว่าสดน่าจะบทเก๋ามองว่าชนะเจ้าหยกผ้าเบรกคอมแพคนะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ กันอีกสักครั้งนะครับคู่หนึ่งของรายการครับชอบทางฝั่งเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับประเภทดุดันพันแกร่งสู้ดีมีฮึดตลอดสายบู๊สายลุยไม่ยืนคุยให้เสียเวลาครับ เทียวทีดูหนักแรงกว่าเข้าก่อนได้รุ้นก่อนครับมองว่าชนะเจ้าเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ส่วนคู่ที่สองของรายการนี้ชอบทางฝั่งคอลัมน์พระเบรกคอมแพคครับรุ่นพี่เป็นมวยประเภทแบบหนักแรงอะครับเตะขาเจาะยางอันตรายครับแล้วก็หมัดนี่ออกเป็นชุดดูว่าเข้าก่อนก็ได้ลุ้นก่อนอีกหนึ่งคู่ครับวันนี้เสียดสียืดเยื้อน้องทีพีทีมองว่าจะชนะเจ้าเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์คู่รองของรายการครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งเด็กดอยเทียนมวยไทยครับชอบที่ลูกหนักลูกแรงครับแล้วก็หัวจิตหัวใจน้ำอึดน้ำทนรวมถึงท่าทรหดมวยครับอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับในจังหวะวงนอกฝีมือเพราะว่าช่วงอ่าเพราะว่าหลักเหลี่ยมเชิงเนี่ยจะเป็นรองแต่ว่าจะได้ในเรื่องของลูกหนักลูกแรงเข้ามาทดแทนนะครับมองว่าเป็นมวยที่ระหมักลำโค่นดีแล้วก็มีวินาทีทองครับแล้วก็ได้ลุ้นตลอดวันนี้มองว่าชนะเจ้าพลอยพรวิเศษสอโชคมีชัยนะครับ และคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ดูว่าร่างกายเนี่ยดูจะสดกว่าความต่อเนื่องความสม่ำเสมอก็ดูว่าจะมีมากกว่า รวมไปถึงความขยันความพยายามก็ดูว่าดีด้วย วันนี้มองว่าชนะเจ้าหยกผ้าเบรกคอมแพคนะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ